أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وصلى الله على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความอินดูเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับสื่อสร้างสรรค์สะพานสู่ความดียาตีมทีวีทีวีศรัทธาชนนะครับหมู่ที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าครับความรู้ควบคู่การแบ่งปันนะครับในแต่ละวันก็ทำงานขับเคลื่อนเรื่องราวต่างๆกิจกรรมที่พี่น้องสามารถที่จะมีส่วนร่วมได้นะครับแล้วก็รายการช่วงยามหลังเที่ยงเนี่ยนะฮะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เจอเจอกันนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสาระธรรมหลังเที่ยงนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีๆพี่น้องสามารถที่จะเรียนรู้และก็นำสู่การปฏิบัติและโทรศัพท์มาพูดคุยได้วันนี้วันจันทร์ต้นสัปดาห์พบกับอาจารย์ท่านนี้ครับอาจารย์อับดุลชุกูรดานีสมันครับ
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิมันวะลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์เจอกันนะฮะ
ครับ
เจอกับอาจารย์นี่ก็จะมีเรื่องของการสู่ขอการแต่งงาน
นั่นแหละ
การเลือกคู่ครอง
ก็จะวนเวียนกับเรื่องพวกนี้แหละ
การหย่าร้างนะฮะก็จะเจอกันนะฮะ
เดี๋ยวมีนะเดี๋ยวมีนะมันจะมีเรื่องคือเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องเรื่องนูชูซนูชูซ
อืม อืม
ก็คือเวลาที่มีปัญหากันนะให้ทำยังไง
ครับโอ้ครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกันไปเรื่อยๆแหละมันจะมีไปจนถึงเรื่องคุยจนจนมีปัญหากันอะ
อืมมีปัญหาในในเนื้อเรื่อง
ในเนื้อเรื่องในเนื้อเรื่อง
เราไม่มีอินชาอัลลอฮ์
แล้วก็มาดูว่าในในหลักการในอิสลามเรา
อืม ครับ
ว่ายังไงแล้วเรื่องกฎเกณฑ์ในเรื่องของการหย่าเนี่ยเราเราจะเราจะว่ายังไงคือเราจะได้รู้ไงว่าเวลา เวลาเจอปัญหาเนี่ย อิสลามแก้ยังไงดีกว่า
อืม
ใช่ไหมคือเดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามาเจอปัญหาแล้วทำยังไง
ครับ
เราบางทีทำเองมันก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ครับผม
เอาคุยกันเรื่องหลักการดีกว่า
นะเรื่องราวต่างๆการแต่งงานแต่งงานกันเถอะนะฮะเป็นเรื่องราวที่เป็นการชักชวนหลายๆท่านที่เป็นเยาวชน บุตรหลานหรือว่าวัยวัยชบาบวัยหนุ่มที่ถึงเวลาที่ที่เหมาะสมเนี่ยนะฮะพี่น้องแล้วก็ศึกษาเรียนรู้และบอกกล่าวมาแล้วในเรื่องราวของการ การเลือกคู่ครองนะการบูชาจะเลือกผู้หญิงอย่างไรที่จะมาเป็นว่าที่เจ้าสาวนะฮะแล้วก็นะฮะ เจ้าสาวก็จะเลือกเจ้าบ่าวอย่างไรประมาณนี้จะเป็นสามีนะฮะก็ก็เรียนรู้มาแล้วผู้ปกครองจะต้องปฏิบัติอย่างไรวลีต้องปฏิบัติอย่างไรวันนี้ก็จะมาบอกกล่าวเรื่องราวของมาถึงช่วงเวลาวันนิกาห์อาจารย์ครับผม
คือ คือถึงเวลาถึงเวลาที่เรา
อืมครับ
เราเราบอกให้รู้แล้วว่าผู้หญิงที่ดีเป็นควรเป็นอย่างไรควรจะมองกันยังไงนะแล้วก็ผู้ชายผู้ชายที่ดีเนี่ยนะให้เราให้เรามองกันยังไง
อืม ครับ อืม
นะ ทีนี้เวลามามาถึงเรื่องว่าเชิญชวนในการแต่งงานเนี่ยที่บางบดินบอกในตอนตอนต้นเมื่อกี้เนี่ยว่า ถึงเวลาที่เหมาะสม
ครับผม
อันนี้เป็นเป็นประเด็นที่เราเราน่ามาคิดกันนะว่า เวลาที่เหมาะสมเนี่ยมันมันคือเวลาไหน เพราะว่าบางคนเนี่ยมองดูว่าเวลาที่เหมาะสมคือต้อง เรียนจบมีบ้านมีรถมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
อันนั้นคือเหมาะสม
อืม
กว่าจะเหมาะก็ผู้หญิงเกือบหมด
อืม <laughs> อ๋อคิด
หรือผู้หญิง ผู้หญิงกว่าจะเรียนจบกว่าจะอะไรกว่าจะได้เวลากว่าจะเหมาะผู้ชายดีๆก็หมด
ตั้ง อืม หมดเลยอาจจะมีเหลือบ้างแต่มันหาไม่เจอหรือไง
หมด คือตอนตอนเนี้ยนะอย่างที่เราจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะว่าแล้วยิ่งปัจจุบันนี้มันมีอะไรมีสมรสเท่าเทียมเข้ามาได้อีก้
อืม ครับ โอ จัดงานกันคนเยอะแยะมากมายกลัวกลัวอาจารย์จะใส่โต๊ะสีสายรุ้งมาด้วยเนี่ย
เออ
ตกใจ
แล้วก็พอเวลา
<laughs>
พอเวลาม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 าคุยกันในเรื่องของการการจะแต่งงานเนี่ย
อ่า ครับ อืม
นะมันมันเลยทำให้คิดเรื่องน่ากลัวเหมือนกันนะว่า
อืม
ผมนึกถึงสุภาษิตอาหรับเมื่อก่อนนะนะเขาบอกว่า
ครับ
ลาอาจับอันนันนิซาอัตรัจจลัตวะลากินตะนีตะนีซัรริจาลิอาจีบู เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่ว่าผู้หญิงจะทำตัวเป็นผู้ชาย
อืม ครับ อืม
แต่ว่าการที่ผู้ชายทำตัวเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลก
อืม
อันนี้อันนี้ไม่ใช่มนุษย์ปัจจุบันนะคำพูดสุภาษิตอาหรับเมื่อก่อน
อืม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 
เพราะว่าเหมือนกับเขาเขาจะเขาจะเขาจะแข่งกันเขาจะแข่งกันในตระกูลของเขาเนี่ยว่า ครอบครัวไหนจะมีผู้ชายมากกว่ากัน
อืม
แล้วก็พอเวลาที่คนคนหนึ่งเป็นเป็นผู้หญิงเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามันอ่อนแอ
อืมอืม
เขาเลยอยากจะทำตัวให้ให้ให้ดูว่าเป็นคนที่
โอ้ทำงานอย่างเงี้ยอืม
เข้มแข็ง
อืม
เลยจะได้จะได้ดูว่าคือผมว่าอย่างนี้มากกว่านะที่ว่ามันเป็นมันเป็นการแบบพยายามจะเท่าเทียมผู้ชายขึ้นมา
โอ้ในแง่
ว่าเออเขาบอกว่าอันเนี้ยมันยังพอมันยังพอว่านะ
อืม
ไม่ไม่ใช่ว่าดีนะถามว่าดีไหมไม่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 ดีหรอกแต่การที่เราเข้มแข็งเนี่ยมันก็พอว่าแต่ว่าการวะลากินตะนีซัรริจาลิอาจีบูแต่ว่าการที่ผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงมันแปลกนะ
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม
คือผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ว่าสมองเรามันสติปัญญาหรือว่า ประสาทสัมผัสหรือจะใช้คำว่าอะไรก็ได้ของผมเนี่ยมันยังไปไม่ถึงจริงๆในการที่ในการในการแต่งงานนะ
อืมอืมอืม เรารับไม่ได้
ในการสมรสที่ผู้ชายแต่งกับผู้ชายนี่
อืม อืม
ผมไปไม่ถึงนะ
อืม
ว่า
มันจะไปยังไง
มัน มันรับได้ยังไงมันไปจะไปยังไงคือก็เราอาลัมนะว่า
อืม อืม
คือมันสังคมมันมันพูดกันจนกระทั่งว่าบางคนมองเป็นเรื่องปกตินะ
ครับ
ผมก็ยังแปลกใจกับกับสติปัญญาของเขาว่าเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องปกติได้ยังไง
อ่า ครับ
เดี๋ยวพูดมากไปก็หาว่าไปริดรอนไปอะไรต่างๆนานาอันนี้อันนี้ไม่ว่ากัน
ตามตามตัวบทตามตัวบทอืม
เพราะว่าเราในในความรู้สึกของเราเนี่ยว่าเรา
ครับ
มันยังเป็นสิ่งที่รองรับไม่ได้
อืม
เหมือนกับบรรพบุรุษของเรานะ
แต่ว่าหมายความว่ารองรับไม่ได้ยังรองรับไม่ได้หมายความว่างั้นสักวันก็ยอมรองรับได้
คุณ
ไม่ใช่นะ
คือผมเนี่ยนะผมว่าผมผมก็พยายามที่จะคิดให้มันได้นะ
อืม จะจะจะทำ
คือไม่รู้ว่าเราเราพอเวลาที่เราเห็นสังคมมันแบบนี้บางไงดี
อ๋อ พยายามคิดมันได้นะ
พยายาม
ผมนี่ไม่คิดเลยนะ
คือเราพยายามที่จะมองว่า มันจะได้ในสภาพไหนวะ
กลัวกลัวสิ้นคิด
มันจะไปในสภาพไหนมันยังไงมันก็รับคือยังยังอันนี้ยังไม่ต้องเอาเรื่องของหลักการนะบางไงดี
มัน อ๋ออ๋อ ผม
คือเรื่องของหลักการเนี่ยมันมันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืม
เราเอาเรื่องความรู้สึกของเราอะ
ครับ
ว่าเราจะความรู้สึกของเราให้มันให้มันรับตรงนี้ให้ได้เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ผมผมผมก็ก็ทำใจไม่ได้
ครับ
ว่ามันจะมันจะอยู่กันยังไงเรา
อืม
เรารับสภาพตรงนี้ไม่ได้จริงๆแต่ถ้าหลักการนี่มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะ
ครับ
มีหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการบอกในการเตือนเพราะฉะนั้นคือตรงนี้เนี่ยสังคมกระแสมันจะมาจะมายังไงแต่อิสลามของเราเนี่ยคนที่เป็นมุสลิมนะพี่น้อง เราต้องเราต้องยืนอยู่บนหลักการของเรา
ครับ
แล้วเราก็ต้องต้องมั่นอยู่ในหลักการที่อิสลามของเราได้มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็นบาปใหญ่
อืม โอ้โหจะหนักหนักหนัก
เพราะฉะนั้นเวลาแม้กระทั่งว่าอย่าว่าแต่เห็นนะเวลาเราเห็นใครส่งเสริมเรื่องนี้เนี่ยที่เป็นมุสลิมนะ คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเรายังยังพอว่าว่าเขาไม่ได้รู้ในหลักการในอะไรแต่มุสลิมเนี่ยพอเวลาที่เรา เจอเรื่องนี้เนี่ยเราต้องเราต้องรู้ว่าเป็นสิ่งที่อิสลาม มองว่ามันมันเป็นมันเป็นบาปใหญ่
อืมอืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการแต่งงานก็คือการ การแต่งงานระหว่าง ผู้ชายกับผู้หญิง
อืมอืม
เพราะเป้าหมายหลักของอิสลามของเราก็คือ คือการ การมี การมีลูกหลาน
นั่นก็คือเพิ่มประชาชาติ
อืม
บางคนบอกแง่ขอโทษนะบางคนแง่บันเทิงอย่างเดียวเลย ไม่ใช่นะ <laughs> ในในการเพิ่มในสิ่งที่อัลเลาะห์อนุมัตินะ
ครับ
ในสิ่งนั้นแต่ว่ามีสิ่งที่เป็นความสุขสำราญต่างๆภายใต้กรอบที่อัลเลาะห์อนุมัติ
อืม
คือไม่ได้หมายความว่าแต่งไปเพื่อที่จะให้อารมณ์อย่างเดียว แต่ว่าอัลเลาะห์สร้างมามนุษย์ให้มีอารมณ์
ครับ
แต่ให้อยู่กรอบใต้หลักการใช่ไหมครับอาจารย์อืม
คือเดิมๆเนี่ยเดิมๆในเรื่องของการเรื่องการแต่งงานเนี่ยนะถ้าจะว่าไปมันก็คือการแต่งงานที่เป็นการระงับอารมณ์
อืม ครับผม อืม อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ย
ผ่อนผ่อนคลายปลดปลดปล่อย
คือ คือสมมติมีลูกลูกของเรามาบอกกับเราเนี่ยบอกว่า
อืม
บอกว่าผมไม่ไหวแล้ว อยากแต่งงานแล้ว
ที่นอนขาดหมดแล้ว
เออบอกไม่ไหวแล้ว
มุ้งมึงกลางมุ้งมีไปเนี่ย
เออ เออน่าจะ
แบบฝาเฝอนี่แบบจะจะพังแล้ว
น่าจะยังมีเพราะเขาบอกว่า
อืม
ถึงถึงถึงวัยที่อยากอยากจะอยากจะแต่งงานละนะคือให้เรารู้เลยว่า
อืมธรรมชาติของมนุษย์
นั่นแหละมันถึงเวลาที่เขาเขาจะต้องแต่งงานคือในในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยที่บางประเด็นบอกในตอนต้นเนี่ยว่าเวลาที่เหมาะสมแต่ละคนเนี่ยไม่ไม่ได้เหมือนกันนะ
อ่า ครับไม่เหมือนกัน เออกับสรีระเรื่องการฝัน บางคนอ่ะบางคนถามบางคนถามกันถามนักเรียนฝันบางคนไม่ได้ฝันบางคนฝันแล้วประมาณนี้มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมนุษย์เป็นสรีระที่มันเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาให้มี
อ่า
ให้มีความ ให้มีมีความมีความต้องการซึ่งกันและกัน
อืมอืม
นะ อย่างที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าวะญะอะละบัยนะกุมมะวัดดะตัวะเราะห์มะห์และเราได้ให้ ระหว่างพวกเขาเนี่ยคือระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยให้มี มีความรัก แล้วก็มีความมีความเมตตากัน
อืมอืม
นะก็คือการการที่จะมาจะมาอยู่ร่วมกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นท่านนบีได้บอกว่ามันิสตะตอมินกุมุลบาอะฟัลยะตะซะวัจ
อืม
ใครก็ตามที่มีความสามารถ
อืม
อัลบาอะคือความสามารถตรงนี้นะ
อืม
ก็ให้ให้ให้ทำการแต่งงานได้ หลายๆคนเข้าใจความสามารถตรงนี้ก็คือความสามารถในเรื่องในเรื่องเงิน
อืมทำงานอย่างเดียวเลย
แต่เวลาแต่เวลาที่เราไปดูหลักฐานนะคือหนึ่งหนึ่งในกฎเกณฑ์ของอิสลามนะในการที่เราจะวางวางกฎเกณฑ์อะไรอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องไปเอาหลักฐานเรื่องนั้นเนี่ยมารวมกัน
อืม
แล้วค่อยตัดสิน พอเวลาที่เรามาดูดูจากตัวบทหลักฐานแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าที่ท่านนบีว่าใครที่มีความสามารถตรงนี้เนี่ยให้ทำการแต่งงานเนี่ย ไม่ใช่ความสามารถเรื่องเงินนะ
อืม
เพราะคือนบีนบีเคยถามชายคนหนึ่งว่าที่อยากจะแต่งงานนะนะ
อืมอืมอืม
ถามว่าแล้วมีอะไรไปขอเขาล่ะ มีไหม ไม่มีเดี๋ยวมีนะไม่มีไม่มีไม่มีเลยเลย
อืม
จนนบีบอกว่าอิลตะมิซูวะลาคอตะมันมินหะดีษไปไปหามา ถึงแม้แหวนเหล็กก็ไปหามา
อืมอืม ซึ่งแหวนเหล็กคือมันมันมันมีค่าเท่ากับแหวนทองอะนะ แหวนธรรมดาแหวนเหล็กอะ
คือ ไม่มีค่าอะไรเลยคือวันนั้นเขาไม่มีอะไรเลย
อืม อืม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 
ท่านนบีไม่ได้บอกชายคนนั้นหรอกแสดงว่าคุณไม่มีความสามารถ
อืมอืม
นบีไม่ได้บอก
อ๋อครับผมแต่ว่าให้ไปหามา
ที่บอกให้ไปหาแม้กระทั่งแหวนแหวนเหล็กวงเดียวคือขอให้
คือทรัพย์สินไม่ได้มองที่ทรัพย์สินความสามารถแต่ชายนั้นอาจจะมีความสามารถในเรื่อง
ใช่
สรีระ
เรื่องการเรื่องความสามารถเรื่องการแต่งงานเรื่องการ
อืม
การร่วมหลับนอนนั่นแหละ
อ่าน่ะใช่ตรงนั้นสรีระร่างกายความแข็งแกร่งความความแข็งแกร่ง
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแหละคือสิ่งที่คำว่าถึงเวลาตรงนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของอารมณ์ของผู้ชาย
อืม ครับ อืม
แล้วก็ผู้หญิงด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้ว่าลูกหลานของเราเนี่ยถึงเวลาวัยที่จะแต่งงานแล้วเนี่ย เป็นวาญิบนะที่เราจะต้อง
อืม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 
เราจะต้อง เราจะต้องให้คำปรึกษาเขาเราจะต้อง ช่วยช่วยดูให้เขาช่วยอะไรให้เขา เพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้คุณสังสังคมเนี่ยนะว่าเรา
ดูดูก่อนได้ไหมลอง คบคบคบ คบเป็นแฟน <laughs> อาจารย์ คบเป็นแฟนก่อนได้ไหม เขามาดูดูก่อนดิแฟนโดยมากเราจะได้ยินคำนี้นะ แฟนมันวันอีดมันพาแฟนมันมา เออวันวันวันนี้ก็พาแฟนมาแฟนประมาณสิบปีก็ก็เป็นแฟนกันอยู่
มัน แฟนอยู่เออ
มันมีไหม
คือเรา เราไม่รู้จะว่ายังไงนะ
อืมว่าไง
เพราะว่า เวลาที่เราบอกเราบอกในกฎเกณฑ์ตรงนี้เราเราบอกเรื่องนี้ไปเนี่ยมันเหมือนกับ มันมันกลายเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นอย่างกลายเป็นมุซีบะห์นะไงกลายเป็นบททดสอบนะที่เกิดขึ้นอย่าง อย่างมากมายในสังคมเราว่า
อืม
การที่เราปล่อยให้ลูกหลานเรามันไป ไปไปคบกัน
อืม
อันนี้อันนี้เป็นปัญหาของปัญหาของผู้ใหญ่นะ คือถามว่าเด็กสร้างปัญหาด้วยไหมก็ส่วนหนึ่งแหละ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งส่วนหลักเลยปัญหาของผู้ใหญ่
อืมอืม
เพราะเวลาเราเราเจอแล้วเราไม่จัดการ
อืม
มันเลยปล่อยให้ สังคมมันกลายเป็นว่าเด็กๆคบกัน
อืม
มีความสุขกันแล้วเวลาคือ อยากจะบอกพี่น้องว่า ในในการสร้างของอัลลอฮ์นะ
อืมอืม
อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ยนะ
ครับ
สร้างมาด้วยกับด้วยกับการการวางระบอบที่มันเหมาะกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์
ครับผม
เพราะฉะนั้นคือคนเราเด็กคนนึงเติบโตมาเนี่ยกว่าเขาจะเติบโตมากว่าเขาจะเป็นวัยรุ่นกว่าเขาจะมี มีอารมณ์กับเพศตรงข้ามนะ
อืม
เขาก็มีความรักกับ พ่อแม่เขากับเพื่อนฝูงเขาตอนเด็กเขาก็รักที่จะเล่นรักที่จะอะไรแต่พอเราวัยที่เขาถึงถึงวัยวัยเจริญพันธุ์นะนะ
อืม อืม
เขาก็มีความมีความต้องการกับกับเพศตรงข้าม
ครับ
แล้วพอถึงเวลาตรงนั้นแหละเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองที่เราต้องมีผู้ปกครองนะคนเรานะ
อืม อืม
ที่จะต้องพยายามที่จะสรรหาคู่ครองให้กับเขา หรือว่าถ้าหากว่าเรารู้ว่าเขามีมี มีใครที่มามาจีบมาคบหากันไม่ใช่ปล่อยเขาคบกันนะ คือเรามีอยู่สองอย่างมีมีทางเลือกอยู่สองอย่างคือหนึ่งเราก็ต้องให้เขาให้เขา อยู่กันคนละส่วน สองแต่งเลย
อืมอืม อืม
เรามีแค่สองตัวเลือก
อืมอืมอืม
ไม่มีที่แบบว่าเออคบกันไปก่อนเก็บตังค์กันไปก่อน
ไถนาไปก่อน
คือผมผม
ทำนาไปหาปลาไปก่อน
ผมอยากจะถามว่า จะให้จะให้มันเก็บตังค์ไปไหน
อืม อืม ไปแต่งเนี่ยไปแต่ง
อ่ะลองบีลองว่าได้อ่ะอ่ะ
อืม
อ้าวเก็บแต่งเก็บในไปวันแต่งอย่างเงี้ยแล้วจ่ายสินสอดวันนั้นน่ะแล้วก็ตังค์เอาไปไหน
ก็ไปทำแกงมัสมั่น
มันมันก็อยู่
ทำแกงเสื้อแจกการ์ดอะไร
มันก็ใช้กันอยู่สองคนนั่นแหละ
อืม
ก็แต่งให้มันไปเลยมันก็ไปเก็บทำไมอะไรมันก็เอาตังค์มาใช้กันอยู่ครอบครัวนั่นแหละ
อืมอืม อืม
เสียเสียเสียเวลาไหมอ่ะ
อืมเสียที่เสีย
คือเสียเวลาแล้วก็เสียบรรยากาศสังคมด้วย
ครับ
เราต้องมาคอยระมัดระวังต้องมาคอยอะไรต่างๆนานา เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามีความมีมีความมีความสามารถพี่น้องครับแล้วบารักัตมันจะเกิดขึ้นนะท่านนบีได้บอกว่า
อืม
อะไรอัครฮุมบารักะอักลลุฮุนนะมะอูนะ
ครับ
ครอบครัวที่จะจะมีมีบารักะมากที่สุดเนี่ยก็คือคนที่คนที่อะไรนะคนที่สินสอด น้อยที่สุด
ครับ
หมายความว่าคนที่คนที่ในตอนแต่งเนี่ยไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากมาย
อืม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 
แล้วการ การสิ้นเปลืองแต่ละคนที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะผมจำได้นะว่า
ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันนะ
อืมอืม
เพราะว่าคือบางคนเขาบางคนเนี่ยในการในการในการจัดงานแต่งงาน
อืมอืม
ที่มีการเลี้ยงอาหารอย่างดีไม่อะไรอย่างดี
อืมอืม
ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขา
อืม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 
เพราะอะไรล่ะเพราะชีวิตเขามั่งมีแต่บางคนเนี่ยในการจัดงานในการจัดงานแต่งงานแล้วก็ต้องเตรียมไว้นั่นต้องเตรียมไว้นี่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาไง
อืม เวดดิ้ง wedding โอ้
คือชีวิต
หนัก
ชีวิตหาเช้ากินค่ำ
อืม
หรือหาเช้ากินกลางวัน
มัน อืม
นะ
นะ
แต่ว่ายังต้องมาต้องมาเก็บคือจะเจียดส่วนไหน
สังคมภาษีสังคม
แล้วถามจะถามพี่น้องเลยนะว่า
อืม
เราเราต้องการอะไรกับการกับการแต่งงาน
อืม
เราต้องการอะไรกับการที่ให้ให้คนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยมีคู่ครอง
อืมอืม
เราต้องการ วันที่นิกะห์
อืม
หรือว่าเราต้องการชีวิตชีวิตที่ดีในชีวิตคู่ของเขา
อืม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 
เราต้องการอะไร
ผู้ปกครองก็อาจจะพูดคุยอะผู้ปกครองก็ไม่มีเคยมีเพราะฉะนั้นก็
อืม
แย่งซองกันยังไม่ทันล้างหม้อเลยไอ้คนพี่น้องก็ บัวล้างหม้อให้มันสองคน มันก็ไม่ถ่ายรูปไปอย่างเดียวเลยเราก็ล้างหม้ออยู่เงี้ยมันก็ไม่ได้นั่นคือจุดประสงค์หลักต้องไปดูอย่างที่อาจารย์บอกจุดประสงค์หลักของการนิกะห์การแต่งงานคืออะไร ก็อย่างที่ว่าถ้าให้มันง่ายพอมันง่ายอ่ะดีดีนามันจะยากใช่ไหมอาจารย์นะสิ่งเหล่านี้แต่เราปัจจุบันเนี่ยมันยากจนกระทั่งว่า
อืม
บางทีมันอย่างที่ว่ามันมีตั้งกำแพงสูงบ้างอะไรบ้างด้วยมาฮัดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายหรือว่าแต่ถ้าเมื่อว่าถ้าเรามีเงินพอที่จะให้ ว่าที่จะสาวเราให้สักถ้าเรามีตังค์อ่ะก็ให้ก็เต็มที่
คืออย่างที่
ไม่มีปัญหา
อย่างที่เราคุยกันไปนะว่า
อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปหาซุนนะห์ท่านนบีนะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอืม
มันจะแต่งงานง่ายขึ้น
อืมง่าย
หมายความว่าไงอ่ะวันนี้เนี่ยอันนี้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 ต้องต้องฝากบรรดาโต๊ะครูบรรดาอิหมัมเลยนะ
ครับ
ว่าเวลาที่มีมีคนคนจะแต่งงานกันเนี่ย ถ้าเวลาที่เราถามอ่ะ คือโดยมากแล้วเนี่ยเราเราจะเราจะถามฝ่ายผู้หญิงไง
อืม
เราถามว่าเรียกเท่าไหร่ล่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เราเรียกมาป้าผู้ชายก็หน้าหงายกลับบ้านไปไปเก็บไปนั่งเก็บตังค์ต่อ
<laughs> หน้าหน้าหงายเลยนะ
เอาหน้าหงายเลยนะเอาจริงๆนะ
พูดคุยก่อนที่คุยก่อนอืม
แต่ว่าแบบอย่างท่านนบีเนี่ยก็คือพอเวลาที่มาคุยกันสองคนถึงวัยเป็นพร้อมในการที่จะแต่งงานแล้ว
อืม อืมอืม อืมอืมจะให้เท่าไหร่
ในในในความสามารถในเรื่องของการ การการร่วมหลับนอนกันระหว่างผู้ชายผู้หญิง เพราะฉะนั้นท่านนบีถามใคร
อืม
นบีถามผู้ชาย
ผู้ชายจะจะให้เขาเท่าไหร่มาเนี้ย
นบีถามนบีถามมีอะไรบ้าง
เออมีแต่อ่า อ๋อมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
อ่ะอ่ะบอกมีมีมีตอนนี้
รอบหาปลาอยู่อันหนึ่ง
มีมอไซค์คันหนึ่งท่อพมาคันหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็ จะให้เป็นสินสอดไหม พอเวลาผู้ชายบอกว่ามีแค่นี้สมมติผู้ชายบอกว่ามีมอไซค์คันมีตังค์อยู่สองหมื่นอ่ะ
อืมอืมอืม
พี่บอกว่าอ้าวตังค์สองหมื่นหันไปถามผู้หญิง
พอใจไหมอืม
พอใจไหม ถ้าผู้หญิงตอบว่าพอใจด้วยกับเงินสองหมื่นจบไหม
ตอนนี้ผู้หญิงก็จะหันไปถาม วลี
ไม่ใช่เรื่องแปลก
ไม่ไม่เป็นมีปัญหา
ไม่มีปัญหาเพราะวาลีเป็นเป็นผู้ที่มีมีหน้าที่ร่วมในการตัดสินใจ
อ่าอ่า เอาได้ด้วยได้แต่นี้พอหันถามวลีปุ๊บหันไปมองดออีก ไอ้เตะไอ้ลังไอ้งอ
อันนี้แหละคือปัญหาที่อิสลามเราให้มีวลีคนเดียว
มีดอมีดอไปน้องฟังอยู่ดอคือนาพวกนานานั่งกันเต็มด้วยนะนั่ง
อันนี้คือคือคือปัญหาที่อิสลามเราให้มีวลีคนเดียว
อ่า คนเดียวคนเดียวตัดสินใจเนี่ยนั่งอืม
เพราะฉะนั้นคือคนที่เป็นพ่อเนี่ยนะถ้า ถ้าพ่อไม่ทำหน้าที่อย่างดีเนี่ยนะ
อืม
ลูกสาวได้แต่งงานยากนะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวก็ไอ้ลังเดี๋ยวก็ไอ้งอไอ้งูไอ้อะไรมากันหมดเลยกว่าจะได้แต่งกว่าจะอะไรไอ้นู่น
เรือลังข้างบ้าน
ไอ้คนนั้นก็ยางนึงไอ้นี่ก็ยางไอ้นู่นก็ สุดท้าย การแต่งงานเป็นเรื่องยากไป
เดินหงองไปแล้วผู้ชายเดินหงองไม่ได้แต่งแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าเราเราเราดูแบบอย่างที่ท่านนบีได้วางเอาไว้นะว่า
อ่า ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ผู้ชายมีอะไรบ้าง อ๋อมีผู้หญิงพอใจไหมวลี
อืม
พอใจไหมยกไหมยกแต่งนิกา จัดงานเลยวันนั้นเอาลิมวะเราบิชา
อืม อืม
จัดงานแต่งงานถึงแม้ว่าจะแพะตัวเดียวก็ตาม
เราต้องมีอาหารเลี้ยงวลีมา
มีแพะเชือดแพะ
อืม
มีไก่เชือดไก่มีอูฐเชือดอูฐ
อืมอืมอืม
แต่บ้านเราไม่มีใครมีอูฐหรอก
อ่าสมมติว่าอ่าเราเราบอกมันต้องมากวันนี้โดยมากเราเห็นนะสมมติอาจารย์อาจารย์แต่งงานเนี่ยเนี่ยแล้วก็ไม่ได้บอกผมเนี่ยแล้วผมโอ้อาจารย์ทำไมนิสัยไม่ดีไม่บอกผมอันนี้ไม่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 ใช่ใช่ไหมคือเขาไม่บอกก็ได้ใช่ไหม
คือถามว่า มันมัน
มันไม่แปลกอ่ะใช่ไหมเพราะเขาอาจจะจัดน้อยๆอืม
คน ใช่คนที่เรารู้จักมีกี่คนล่ะ
เออ เราไปบอกโหเนี่ยอาจารย์นี่ไม่ไม่เชิญผมเลยอะไรเงี้ย
คือ คือถ้าเราต้องบอกคนที่รู้จักทั้งหมดเนี่ยนะ
โอ้โห
ต้องเชือดวัวกี่ตัวล่ะ
คือไม่แปลกนะคือเขาไม่บอกอะนะฮะก็เป็นเรื่องปกติ
เพราะนั้นคือวันวันที่ทำการนิกาเนี่ยวันที่ทำการจัดงานแต่งงานก็ก็แต่งพอเราถึงเวลาแล้วเดี๋ยวคนก็จะรู้เองว่าอ้าวสองคนนี้ทำการนิกากันแล้ว
อ่า อืม อ่า อืม
เพราะเพราะว่า
ไม่ต้องไปต่อว่านะว่าทำไมไม่บอกเราเลยอ่ะ
ถามว่า ในหลักการที่กฎเกณฑ์ในเรื่องการนิกาเนี่ยมีวลี
อ่า อ่า
มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวอิหยาบกอบูล
อืมการสนองสนองอืม
นะคำเสนอคำสนองอะนะ แล้วก็มีพยานสองคน
ครับ ง่ายมากเลยนะ
แค่นั้นนะ
อืม
นิกาใช้ได้แล้ว
อืม ง่ายมาก นิกากันเถอะเออประมาณเนี้ยอืมอืม
มาแต่งก็คือชวนพี่น้องแต่งงานกันเถอะเพราะว่า
เอาแต่งงานง่าย
คือปัญหา ปัญหาสังคม มันมาจาก มาจากเรื่องนี้เลยนะผมจะบอกว่าปัญหาสังคม เราที่เกิดขึ้นเนี่ย มาจากเรื่องการการแต่งงานยากนี่แหละ
ๆอืม
แล้วมันหลายๆอย่างมันก็มันก็ตามมา คือแล้วก็เรื่องของการ การการใช้ชีวิตหนุ่มสาวนะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายแล้วเรื่องการลอกเลียนแบบเรื่องการอะไรอีกนะคือคนเราเนี่ยพอเวลาที่มันเติบโตมาจนมาถึงวัยวัยวัยเจริญพันธุ์ของคนแต่ละคนนี่ผมบอกนะว่ามันมันไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
แล้วพอเวลาที่มันถึงวัยที่จะแต่งงานแล้วเนี่ยแล้วมันเลยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะค่อยๆถอยลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งว่าความต้องการตรงนั้นมันก็มันก็จะเบาไปมันก็จะมันก็จะมันก็จะแผ่วไปแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
ฟิตนะห์มากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขาให้เราให้เราให้เรารู้ไว้เลยว่า
อืม
ฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นกับวัยรุ่นไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะน้องเมื่อก่อนนี่เราจะแต่งเอาขายที่ขายนามาแต่งได้เลย
อืม
แต่นี่มันไม่ใช่แล้วที่นาขายหมดแล้ว
อืมอืม
<laughs> ถึงเวลาที่จะต้องมามาเก็บเงินเก็บทองในเรื่องการแต่งงานแล้วและการเก็บเงินเก็บทองเป็นแสนเป็นสองสามแสนมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนคนหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผู้หญิงก็จะมากขึ้นเรื่อยๆและผู้ชายก็
อืม
จะน้อยลงเรื่อยๆและพอเวลาที่มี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 แบบอย่างที่มันไม่ดีเนี่ยนะในการผู้ชายอยากจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายเนี่ยมันเลยทำให้ส่วนแบ่งของผู้หญิงเนี่ยมันน้อยลงไปอีก
อืม อืมอืมโอ้ อืม
ก็เลยทำให้ผู้หญิงไม่ค่อยได้แต่งงานเข้าไปอีก
อื
เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยผู้หญิงที่อายุอายุมากเลยนะคือ
ม
มากเลยถามว่ามากแต่ละคนก็เหมือนกันนะ
อืม
คือคนตอนนี้นะผู้หญิงถ้าถ้าเกินสามสิบแล้วยังไม่ได้แต่งเนี่ยนะ
อาจารย์เดี๋ยวคนสามสิบดูอยู่ตกใจหงายท้อง
มัน ก็เอาพอถามเขาเดี๋ยวใจใจแป้วไหมอ่ะ
จะ <laughs>
<laughs> เพราะว่าคือผู้คือผู้ชายเนี่ยนะ
เออ สามสิบ ยังยังอยู่ยังพออยู่ยังเจริญพันธุ์อยู่
อืม คือมันเจริญพันธุ์นั่นแหละ
เออสามสิบผู้หญิงนะแต่ว่ามันอายุสามสิบ
อ่าใช่ไม่ถามว่า ถามว่าผู้ชายในวัยวัยนั้นเนี่ยปัจจุบันที่ยังเหลืออยู่เนี่ย
อ่า
มันมันมันเหลืออยู่แบบไหนอ่ะ
อืมอืมโอ้โหอย่างที่ว่าแหละสีรุ้งมั่ง
อ่าสีรุ้งมั่ง
ไอ้นู่นมั่ง
ติดยามั่ง
มั่งโอ้โห
แล้วก็
นะ
นะไปไปเป็นสามีเขาบอกสีรุ้งมั่ง
เออ แล้วก็อะไรต่ออะไรเยอะๆไปแปลงเพศเป็นผู้ชายดูเป็นผู้หญิงดูไม่ออก
เออ
มีปัญหาเกิดขึ้นอีกอืม
อืม เพราะนั้นมันมันก็กลายเป็นว่าจะหาคู่ครองมันกลายเป็นเรื่องยากแล้ว
อืมอืม
จะเป็นคนที่สองเขาก็ไม่ได้อีก
อืมนะก็ เนี่ยพูดพูดคนที่สองเนี่ยแวะนิด จัดงานบรรยายเนี่ยงานงานบรรยายพี่น้องตามกลุ่มเขตต่างๆต้องคุยทุกเรื่องนะ
อืม
พอจะเอาหัวข้อในเรื่องของ การมีภรรยาคนที่สอง เป็นรูปแบบของอิสลาม สมมุตินะ
เชิญเชิญผม
ข้าวไม่ต้องกินแล้ว
เชิญผมได้แต่
เชิญไปไม่ได้กินข้าวนะเพราะว่าภรรยาคนแรกคนหุงข้าว
อย่าไลฟ์สด
<laughs> ไม่ใช่วันงานเนี่ยวันงานเอาทำกันไปเองเลย เพราะแม่ครัวโดยมากจะ
อืม
คือก็รับได้แหละแต่ว่านี้ คือการจัดบรรยายมันต้องมีครอบคลุมทุกเรื่องไง
อืม
ใช่ไหมสมมติผมเป็นคนโกงอ่ะ มันก็ต้องมีเราเป็นกรรมการอยู่ หัวข้อโกงมาต้องบอกโกงเฮ้ยอย่าอย่าอย่าจัดหัวข้อนี้เว้ยโดนตัวเรานี้ได้ไหมไม่ได้
ได้ไม่ได้
นั้นเรื่องเรื่องการบรรยายเน้นไม่เน้นนี้บอกแม่ครัวนะบรรดาแม่ครัวต่างๆต้องใจกว้างเพราะอิสลามสอนให้มีหัวข้อนี้ด้วยอาจารย์เชิญเชิญอาจารย์ใช่ไหม
ฮะ
อาจารย์ไปได้ใช่ไหม
เชิญเชิญห้ามไลฟ์สด
ไม่ใช่อันนี้เฉพาะอาจารย์แต่ในงานไม่มีข้าวกินแต่ว่าหุงข้าวเฮ้อะผมเป็นหลักการเชิญเลยครับอาจารย์นี่อย่างในการจัดงานเนี่ยก็จะมีตาม ที่ต่างๆสมัยก่อนมี สี่สิบปีก่อนถ้าวันไหนจัดงานตั้งแต่อ้าว ก่อเตาวันพุธขนฟืนวันพฤหัสกวนเหนียวแกงวันศุกร์เสาร์วันต้นวันศุกร์ดิบอาทิตย์ไอ้นั่น วันวันวันจันทร์วันจันทร์ฉลองคนโรงงานที่มาคนที่ไม่ใช่มุสลิม
อืม
หกเจ็ดวันถือว่า คนนั้นเนี่ยเป็น
นั่นแหละ
power ที่ดีที่สุดในชุมชนถูกต้องไหม
อืม ต้องเลี้ยง
ไม่ก่อนเป็นงั้น
ต้องเลี้ยงข้าวกันเป็นสิบวัน
เจ็ดวัน
อืม
แต่แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเราเรียนรู้สุนนะเนี่ย กี่วัน
วันเดียว
เออ
แป๊บเดียวพอ
แป๊บเดียวแล้วก็เขาก็อยู่ของเขาแล้ว
อืม
นี่สมัยก่อนเจ็ดวันตามคลองอ่ะ
คุตบะ
นั่งเรือไปนั่งโอ้โห
คุตบะนี่กายอย่างนะ
อืม
โอ้บางทีผมไปงาน ไปร่วมไปร่วมงานนะนะ
นั่งทำไม อืม
คุตบะที่ครึ่งชั่วโมง
หิวข้าว
กว่าอีกมันไม่หิวข้าวเจ้าบ่าวรีบ
จริงๆคุตบะเนี่ยก็ไม่มีอะไรก็บอก
ไม่ต้อง
อะไรต่างๆ
อืมไม่ต้องเยอะอะไรมากมายบอกกลบอก
คือกลของมันเนี่ย อืม
ความเป็นอยู่กัน
อืม
การใช้ชีวิต
อืม เอาง่ายๆเอาง่ายๆคือค่านิยมของแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีตามคลองเนี่ยคือจะ
ง่าย
<coughs> จะหมดไปละหมดไปละอ่ะเดี๋ยวมาดูกันให้เรื่องของสิ่งที่เป็นการแต่งงาน พักกันสักครู่นะกินน้ำกินท่าเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับอินชาอัลลอฮ์